ทูปั่นงานให้เป็นภาพ วันนี้เราจะมาต้มลูกชิ้นสุกี้กัน ลำดับแรกจะมาเทน้ำลงไป ก็จะมีการเติมน้ำแกงสุกี้ลงไปเล็กน้อย เติมน้ำซุปสุกี้ลงไปแบบนี้ น้ำแกงสุกี้พร้อม ลำดับต่อไปตักลูกชิ้นสุกี้ใส่ลงไป ปิดไฟตั้งเตา รอให้น้ำสุกี้เดือดสักครู่หนึ่ง รอให้น้ำเดือดและลูกชิ้นสุกเต็มที่แบบนี้ จากนั้นจะนำผักกาดใส่ลงไปตรงนี้ ปิดแก๊สและปิดฝาติดตามรับชมทูปั่นงานให้เป็นภาพได้ทุกวัน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ